คือเที่ยวมาเมื่อวานอะเวลามาไม่ทันครับผมก็เลยต้องมานอนรีสอร์ทแทนนะครับ ใครอยากจะมี แบบ moment ฟังเสียงน้ำตกหรือว่าฟังเสียงน้ำนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมก็มาถึงแล้วนะครับกับเขาใหญ่ของเรานั่นเองครับก็ตอนนี้มาอยู่จุดชมวิวนะครับ checkpoint แรกของเรานั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้อยู่กลางถนนนะครับรถจะไม่มานะครับถ้าไปทางนู้นนะครับไปน้ำตกเหวสุวัฒน์นะครับแล้วก็หรือไปน้ำตกเดียวดายหรือว่าเป็นผาตอมใจนะแต่ตอนนี้เรามา checkpoint จุดแรกก่อนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับผมตอนนี้อากาศเย็นมากครับผมขออนุญาตด้วยที่กินน้ำเชื่อมนะครับผมผมครับ ครับ ก็มาถึง checkpoint แรกเลยนะครับดูวิวเทือกเขานะครับไม่รู้เทือกเขาไหน นะครับผมแต่ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นป่าเขาใหญ่ นะครับถึงเขาจะใหญ่ของเราก็ใหญ่นะครับผม อุ้ยขอโทษครับผม ก็อากาศเย็นครับวันนี้อากาศเย็นอากาศเย็นมากครับผมเย็นจนหดเลยครับผมหดหูนะครับผมไม่ใช่อะไรหดนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อนะครับผมก็วันนี้บรรยากาศดีมากเลยฝนก็ทำท่าจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านบนครับผม ครับผมกับจุดนี้นะครับผมเป็นมรดกโลก นะครับผม มรดกโลกนะปีแท่นหินของเรานั่นเองนะครับก็ บรรยากาศค่อนข้างดีมาก นะครับผมดีมากๆนะครับแต่จะได้เนื้อว่าไม่มีทะเลหมอยเอ้ยทะเลหมอกนั่นเอง นะครับผมก็แท่นหินนี้คือว่าเอาไว้เขาไว้สลักไว้ว่าตรงนี้เป็นจุด checkpoint หรือว่าเป็นของมรดกโลกนะครับ มาที่นี่อย่าไปขีดไปเขียนอย่าไปผลักอย่าไปดันอย่าไปดึงอย่าไปดึงทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็ มีก้อนหินเอาไว้ให้ถ่ายรูปด้วย ไม่รู้ก้อนหินนี้เขาวางไว้ทำไม แต่บอกอย่างนั้นว่าบรรยากาศโคตรดีอ่ะโอเคเดี๋ยวไปจูไปเจอกันที่จุดด้านบนครับผม ก็มาถึงแล้วครับกับน้ำตกเหวสุวัฒน์ แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปเที่ยวหรอกเพราะว่าอากาศมันเย็นไงเล่นไม่ได้เดี๋ยวไข่แข็งไง นี่เป็นจุด checkpoint ครับผม เขาใหญ่ศูนย์กิโลตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่แล้วนะครับและที่สำคัญเลยนู่น ลิงเดินกันเต็มเลยครับฝั่งนู้น นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเก็บภาพสวยๆกันนะครับผมก็ เป็นเป็นวันที่ดีแล้วก็อากาศที่ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปเก็บรูปสวยๆกันนะครับผม นะ ก็มาถึงแล้วนะครับกับน้ำตกเหวสุวัฒน์นะครับผม ก็ ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะครับแต่เราลงไปข้างล่างกัน ไม่รู้ว่า มันจะแบบเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่านะครับผมแต่ตอนนี้คือ ทางนี้เขาไม่ให้ลงเขาให้ลงทางไหนไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีครับผมตามผมไปครับ
จะมาดูกัน อยากคนเลยอยู่ตรงนี้ก็มี
ก็ตรงนี้เป็นสำนักงานนะครับผมท่านใดที่ไม่มีเต็นท์หรือว่าไม่มีอุปกรณ์ที่บานสามารถเช่าที่นี่ได้นะครับนอกจากนั้นยังมีหมูกระทะด้วยชุดละสามร้อยห้าสิบนะครับมัดจำร้อยห้าสิบนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม บริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนู้น นะตอนนี้ยังไม่มีคนมาแสดงว่าเขาน่าจะไปเก็บเต็นท์กันเหมือนตรงนั้นนะครับผม ก็มีอุปกรณ์ครบครับผมก็ มาเที่ยวกันได้ครับผมอากาศเย็นอากาศหนาวๆ นะครับก็มาเที่ยวได้นะครับผม มาถึงลานกลางเต็นท์ลำตะคองครับเมื่อคืนพลาดครับ ไม่ได้มาครับผมมี กวางหรือควายหรืออะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้น่ะ
กวางครับกวางไม่ใช่กวาง
นะครับ เออ ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆกันเลยมันจะกัดเปล่าวะมันมีพิษเหรอวะเนี่ย
มันไม่ใช่งูจงอาง
อ๋อถ้ามุดเราไปแก้มันมันจะแบบมันจะฉกแล้วมันจะรัดตัวเรามันจะกินเราไว้เหรอวะ ดูไปดูไปดู เข้าใกล้ได้วะ เดี๋ยวมันไม่ต้อนรับเลย ดูไกลก็ได้ ก็ตรงนี้นะเป็นจุด ลานกลางเต็นท์ของลำตะคองนะครับผมก็มีคนมากางเต็นท์ทำอาหารในช่วงเช้า แล้วนั้นก็มีฝายน้ำนะครับตรงนั้นเป็นสะพานแขวนนะครับ ก็ตอนนี้คุยดังไม่ได้คนบางคนเอาไปนอนอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่บนสะพานแขวนนะครับผม หรือว่าสะพานลำลำตะคองที่เป็นคอยแขวนนั่นแหละนะมุมนี้เป็นมุมกลางเต็นท์นะครับมีฝายน้ำด้วย นะครับก็สามารถเล่นได้นะตรงนี้เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตรงมุมนู้นเขาไม่ให้เล่น นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปรับชมธรรมชาติกันเรื่อยๆขอเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วกันเพราะว่า เช้าๆอย่างเงี้ยอากาศโคตรดีอ่ะ นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปดู ภาพ เคลื่อนไหวกันนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็จะมีแบบดูบรรยากาศหรือวิวกลางเต็นท์ใช่ไหมครับผม ก็ถ้าใครอยากมานะครับหมูกระทะสามร้อยห้าสิบบาทนะแต่ตอนนี้ คือที่เรามาเมื่อวานอ่ะเวลามาไม่ทันไงครับผมก็เลยต้องไปนอนรีสอร์ทแทนนะครับ ใครอยากจะมี แบบ moment ฟังเสียงน้ำตกหรือว่าฟังเสียงน้ำนะครับตรงนี้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม จบแค่นี้ครับผมไปดี